Collect Void Oni Masks in different matches เพื่อนๆจะต้องไปเก็บหน้ากากที่ใช้วาร์ปทั้งหมด 3 ตานะคะ ก็จะไปลงที่เมือง Marks Meadows เมืองนี้เนี่ยมีจุดที่เก็บหน้ากากให้เก็บแบบชัวร์ๆอยู่หลายที่เลยค่ะทรายจะไปลงทางด้านขวาของเมืองนะคะ จริงๆแล้วเมืองนี้เนี่ยมันมีท่ออยู่หลายฝั่งเลยทรายคิดว่าพอเวลาที่เราลงท่อแล้วอะมันอาจจะนำไปสู่จุดหมายเดียวกันก็ได้ณจุดที่มันมีไอตัวหน้ากากนี่แหละค่ะ Void Oni Mask เนี่ยมันเป็นหน้ากากที่สามารถใช้พลังวาร์ปได้ เราสามารถหาได้จากการเก็บจากการฆ่าบอสก็ได้นะคะ อันนั้นจะเป็นระดับ mythic หรือว่าเปิดกล่องก็เจอเหมือนกัน แต่ของทรายนี่ไม่เอาวิธีสุ่มนะคะ เผื่อว่าเพื่อนๆต้องการหาให้เจอชัวร์ๆลงท่อนะคะ แล้วก็วิ่งตามท่อไปยังจุดที่ต่ำที่สุดของท่อได้เลย เอาละค่ะ นี่นะคะ เข้าใจว่าไม่ว่าจะลงฝั่งไหนนะ มันก็จะลงไปยังจุดที่ต่ำที่สุดของเมือง และจุดนี้เนี่ยจะมีจุดที่เราสามารถเก็บหน้ากากได้ เก็บแบบที่ได้ชัวร์ๆ โดยเราสามารถได้ทั้งหน้ากากไฟแล้วก็หน้ากากวอยนะคะ เข้ามาแล้วก็มาที่ห้องนี้นะคะ ดูตรงโต๊ะอันนี้เลย เครื่องผลิตหน้ากากค่ะ กด interact นะคะ แล้วมันจะ drop มา 2 อัน ทั้ง Void แล้วก็ไฟนะคะ แต่ว่าเราจะเก็บ Void Oni Mask ค่ะ พอเก็บปุ๊บ Quest ก็จะนับให้ 1 ก็ต้องทำแบบนี้ 3 ตา เพื่อนๆอาจจะไม่ต้องมาลงแบบนี้ทั้ง 3 ตาก็ได้เล่นไป เดี๋ยวก็ได้ไปนะคะ เพื่อนได้มาให้เพื่อน drop ให้เราก็ได้เหมือนกันค่ะ